สวัสดีครับ สำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับเราจะมาคุยกันถึงเรื่องของการใช้มิเตอร์เข็มนะครับในการวัดค่ากระแส ในวงจรอนุกรมนะครับนักศึกษาจะเห็นว่าถ้าจากวงจรต้นแบบของเราเนี่ยเราจะมีตัว R อยู่ด้วยกันทั้งหมด 5 ตัวนะครับและจะมีจุดที่เราจะต้องทำการวัดกระแสอยู่ด้วยกันทั้งหมด 5 จุดนะครับก็คือ A1 A2 A3 A4 แล้วก็ A5 นะครับเมื่อคุณครูนำมาต่อ ใน photoboard นะครับเราก็จะใช้ตัว R อยู่ด้วยกันทั้งหมด 5 ตัวนะครับหลังจากนั้นคุณครูจะจ่ายแรงดัน ไฟบวกเข้าไปที่ขา R1 นะครับแล้วก็จ่ายแรงดันไฟลบ หรือ 0 โวลต์เข้าไปที่ขา R5 นะครับทีนี้หลักการในการวัดค่ากระแสเนี่ยนะครับเราอยากให้นักเรียนเปรียบกระแสไฟฟ้าเหมือนกับกระแสน้ำที่ไหลเข้าบ้านเรานะครับอันดับแรกเลยเราจะต้องทำการ ตัดวงจรนะครับให้มันขาดออกจากกันหลังจากนั้นเราจะใช้มิเตอร์นะครับในการ ใส่เข้าไปในวงจรที่มันขาดอยู่เพื่อให้เราสามารถ วัดปริมาณการไหลของกระแสไฟฟ้าได้นะครับทีนี้ในการวัดค่ากระแสนั้นตัวมิเตอร์ของเรานะครับเราจะใช้ย่านที่อยู่บริเวณด้านซ้ายมือล่างนะครับก็คือย่านทั้งหมด4ย่านนี้นะครับถ้านักศึกษาไม่ทราบว่า กระแสที่ไหลณจุดนั้นมีค่ามากเท่าไหร่นะครับให้นักศึกษาตั้ง250เพื่อให้มากที่สุดไว้ก่อนนะครับหลังจากนั้นถ้า เราต้องการที่จะวัดกระแส A1 เป็นจุดแรกนะครับสิ่งที่นักเรียนจะต้องทำเลยคือเราจะต้องมาทำการเทียบก่อนว่า A1 ในวงจรกับ A1 ใน photoboard คือบริเวณไหนนะครับถ้าสมมุตินักเรียนดูจากวงจรนี้ก็จะเห็นว่า A1 จะอยู่บริเวณนี้ นะครับซึ่งหลักการที่จะทำให้วงจรมันขาดออกจากกันตรงนี้สิ่งที่มันต่ออยู่ด้วยกันก็คือปากคีบสีดำและก็ขาของตัว R ตัวที่1นะครับดังนั้นเราก็จะถอดปากคีบสีแดงตัวนี้ออก เห็นไหมครับก็จะทำให้วงจรตรงนี้ขาดออกจากกันแล้วหลังจากนั้นเราจะเอามิเตอร์ใส่เข้าไปในจุดที่มันขาดออก นะครับดังนั้นเวลาที่เราจะเอา เข็มมิเตอร์เสียบเข้าไปสีแดง ครับหลักการจะเป็นหลักการเดิมเหมือนเวลาเราวัดแรงดันครับก็คือเข็มแดงจะต้องรับไฟบวก นะครับส่วนเข็มมิเตอร์สีดำ เราก็จะไป วัดที่บริเวณขาของตัว R1 นะครับเป็นลักษณะนี้ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติเราวัดลักษณะนี้เนี่ยจะเห็นว่ากระแสก็จะไหลผ่านสายปากคีบสีแดงนะครับเข้าเข็มมิเตอร์สีแดงนะครับผ่านเข้าตัวมิเตอร์แล้วก็ไหลออกมายังเข็มมิเตอร์สีดำเข้าไปในวงจรนะครับก็จะไหลตามปกติเช่นเดิม โอเคนะครับอันนี้คือวิธีการวัดค่าของ A1 นะครับทีนี้ถ้าเราจะมาวัด A2 ล่ะ เราก็จะต้องทำให้ตัว A1 ตัวนี้มันกลับมาเป็นปกติเหมือนเดิมดังนั้นคุณครูก็จะต้องเอา ปากคีบสีแดงคีบไปที่ขา R1 เช่นเดิมนะครับเพื่อให้กระแสมันสามารถไหลเข้ามาในตัววงจรได้ก่อนนะครับหลังจากนั้นตรงนี้เราจะมาดูกันว่าตรงนี้คือบริเวณไหนนะครับ ถ้าเทียบแล้วตัว A2 ก็จะอยู่ที่บริเวณระหว่างขา R1 กับ R2 เห็นไหมครับก็จะคือบริเวณนี้ จุดเดียวกัน วิธีการทำให้มันขาดออกจากกันก็ง่ายๆนักศึกษาก็ดึงขาตัว R ออกมาข้างหนึ่งนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปใน คอลัมน์ใดคอลัมน์หนึ่งเห็นไหมครับถ้าเป็นลักษณะนี้เนี่ย ขาสองข้างนี้ก็จะแยกออกจากกัน นะครับ เห็นไหมครับ หลังจากนั้นเวลาที่เราจะเอามิเตอร์ใส่เข้าไปก็เหมือนเดิมนะครับใช้เข็มมิเตอร์สีแดงไล่จากไฟบวก เจอจุดขาดก็คือบริเวณด้านขวาของตัว R1 นะครับส่วนเข็มมิเตอร์สีดำก็จะจับที่ขา R2 ด้านซ้ายจะเป็นลักษณะนี้ เห็นไหมครับ ง่ายๆอันนี้คือการวัดกระแส A2 นะครับ ส่วนการวัดกระแส A3 นะครับอันดับแรกเลยเราก็จะต้องทำให้ตัว A2 ตัวนี้มันกลับเป็นเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นคุณครูก็จะเอา ขากลับเข้า คอลัมน์เดิม เห็นไหมครับ แล้วก็จะมาดึงตัว บริเวณนี้ครับ จะดึงตัวขา R2 ก็ได้หรือจะดึงขา R3 ก็ได้นะครับอันนี้คุณครูเลือกดึงขา R2 ออก ปุ๊บ เห็นไหมครับ วงจรตรงนี้ก็จะขาดออกจากกันแล้ว หลังจากนั้นเราก็จะเอา เข็มมิเตอร์สีแดงนะครับไล่จากไฟบวกผ่านตัว R2 นะครับก็มาปักด้านขวาส่วนเข็มดำก็จะปักที่ขา R3 ด้านซ้ายด้านบนนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้ ครับ ง่าย ต่อไปถ้าเราจะวัด A4 ล่ะ A4 เราก็จะต้องทำการเอาขา R2 กลับเข้าที่เดิมก่อน ตรงนี้ต้องระวังหน่อยนะครับเพราะว่าถ้านักศึกษาลืมเอาขา R2 กลับเข้าที่เดิมเนี่ยกระแสก็จะไม่สามารถไหลผ่านตัว R3 มาได้เราก็จะไม่สามารถวัดกระแสที่ตัว A4 ได้นะครับตรง A4 ตรงนี้ก็คือบริเวณนี้นะครับนักศึกษาก็ดึง ขา จะดึงขา R4 หรือดึงขา R3 ก็ได้นะครับขอเพียงแค่ว่าให้มัน วงจรมันขาดออกจากกันเท่านั้นเองเห็นไหมครับขาดเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเอา เข็มมิเตอร์สีแดงไล่จากไฟบวกผ่านตัว R1 R2 R3 R มาเจอที่จุดขาดนะครับนักเรียนก็เอาเข็มมิเตอร์สีแดงปักลงไป แล้วก็เอาเข็มมิเตอร์สีดำปักลงไปอีกฝั่งหนึ่งเห็นไหมครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ นะครับ สุดท้ายถ้าเราจะวัด A5 ล่ะ เราก็จะต้องเอา ขา R4 กลับเข้าที่เดิมก่อน นะครับแล้วเราก็มาดูกันว่าตัว A5 จะอยู่บริเวณนี้ถูกไหมครับ ถ้าเทียบแล้วในวงจรเพราะฉะนั้นเราก็จะทำให้วงจรตรงนี้มันขาดออกจากกัน ปุ๊บ เห็นไหมครับวงจรตรงนี้จะขาดออกจากกันแล้ว หลังจากนั้นเราจะเอาเข็มมิเตอร์สีแดงไล่จากไฟบวกมานะครับผ่านตัว R1 R2 R3 R4 นะครับเจอจุดขาดแล้วเพราะฉะนั้นเอาเข็มมิเตอร์สีแดงปักลงไป แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็เอาเข็มสีดำปักลงไปปุ๊บ จะเป็นลักษณะนี้ นะครับ สุดท้าย อันนี้คือการหาค่า กระแสทั้ง A1 A2 A3 A4 แล้วก็ A5 นะครับสิ่งสำคัญที่สุดเลยคือนักเรียนจะต้องทำให้วงจรที่เรากำลังจะวัด ขาดออกจากกันก่อนนะครับถึงจะสามารถวัดกระแสที่ไหลผ่านณจุดนั้นได้นะครับก็ถ้านักศึกษาคนไหนที่ยังมีความสับสนนะครับก็ลองย้อนกลับไปดู ในคลิปวิดีโอของคุณครูได้นะครับสำหรับวันนี้เอาไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับ